大家好，我叫邱老师นะคะวันนี้เราก็จะมาพบกับคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะคะ水果水果นะคะ水果คือผลไม้นะคะมาดูกันเลยนะคะคำแรกค่ะคำว่า香蕉香蕉นะคะ香蕉ก็คือกล้วยนะคะคำที่สองค่ะปัวหลัวปัวหลัวนะคะปัวหลัวคือสับปะรดนะคะปัวหลัวสับปะรดค่ะคำถัดมาค่ะเถาจื่อเถาจื่อเถาจื่อคือลูกท้อนะคะลูกท้อนั่นเองถัดมาค่ะผูเถาผูเถานะคะผูเถาคือองุ่นนะคะผูเถาองุ่นนะคะ草莓草莓草莓คือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่草莓西瓜西瓜แตงโมค่ะ西瓜芒果芒果นะคะ芒果คือมะม่วงหลีหลีหรือว่าหลีจือก็ได้นะคะแปลว่าสาลี่นะคะต่อมาค่ะลูก橘子橘子橘子นะคะก็คือส้มนั่นเองถัดมาค่ะหลิวเหลียนหลิวเหลียนนะคะหลิวเหลียนก็คือทุเรียนนะคะทุเรียนหลิวเหลียนมู่กวามู่กวานะคะมู่กวาคือมะละกอนะคะเราเรียกว่ามู่กวาถัดมาค่ะผิงกัวผิงกัวผิงกัวคือ แอปเปิลนะคะหงเหมาตันหงเหมาตันหงเหมาตันคือเงาะนะคะเงาะมีสีแดงใช่ไหมคะก็จะมีคำว่าหงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเหมาตัวนี้ก็คือแปลว่าขนนะคะเพราะฉะนั้นเงาะผลไม้ที่มีสีแดงแล้วก็มีขนก็คือหงเหมาตันเงาะนั่นเอง 火龙果火龙果นะคะ火龙果คือแก้วมังกรนะคะ火龙果แก้วมังกรนะคะในคำศัพท์ภาษาจีนคำว่า火龙果นะคะคำว่า火นะคะแปลว่าไฟนะคะหลงตัวนี้แปลว่ามังกรนะคะผลไม้ที่มีเหมือนไฟลูกมังกรนะคะก็จะเรียกว่า火龙果คือแก้วมังกรนั่นเองเหลียนวู่เหลียนวู่นะคะเหลียนวู่คือชมพู่ค่ะต่อมาค่ะคำนี้ค่ะ山竹山竹นะคะ山竹คือมังคุดนะคะ山竹นะคะ山竹คือมังคุดค่ะกุ้ยเถากุ้ยเถากุ้ยเถาคือกีวีค่ะกีวีต่อมาค่ะ柚子柚子柚子คือส้มโอค่ะส้มโอถัดมาค่ะฮามี่กวาฮามี่กวาฮามี่กวาคือแคนตาลูปนะคะแคนตาลูปเรียกว่าฮามี่กวานะคะถัดมาค่ะเยจืเยจืนะคะเยจืคือมะพร้าวค่ะมาค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง水果นะคะผลไม้มาค่ะเริ่มกันเลย柚子柚子橘子橘子葡萄葡萄芒果芒果草莓草莓椰子椰子山竹山竹火龙果火龙果木瓜木瓜鳄梨鳄梨榴莲榴莲西瓜西瓜菠萝菠萝香蕉香蕉哈密瓜哈密瓜梨梨นะคะวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์ทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะกับคำว่า水果นะคะแล้วก็จำคำศัพท์ต่างๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีเกมให้เล่นนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คำศัพท์คำว่าเกี่ยวกับสุยกัวนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ไปจดจำนะคะ ท่องจำให้ได้นะคะว่าผลไม้ชนิดใดมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครั้งถัดไปนะคะ คุณครูจะให้หนูดูเอ็ดกับคุณครูนะคะ ครูจะ ลง TikTok ไว้ให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูเอ็ดพูดภาษาจีนนะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับ水果นะคะ แล้วคุณครูจะพูดภาษาไทยนะคะ อย่าลืมไปดูเอ็ดกันนะคะ ใน TikTok เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์ TikTok ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้今天下课再见。